โลกร้อนมุ่งสู่วิกฤตโลกเดือด การใช้ชีวิตที่เร่งรีบของมนุษย์ การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ สภาวะโลกร้อนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือโลกของเราร้อนขึ้นจากฝีมือมนุษย์มากกว่าปัจจัยอื่นๆ กิจกรรมของมนุษย์ทั้งจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล การตัดไม้ทำลายป่า และอุตสาหกรรม เร่งให้เกิดภาวะโลกร้อน และในที่สุดนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศที่เป็นอันตราย ก่อให้เกิดความเสี่ยงมากมายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลก คำถามคือ มนุษย์ล้มเหลวในการดูแลรักษาโลกแล้วจริงๆงั้นหรือ
สวัสดีครับ รายการท้องถิ่น Ranger วันนี้เราอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ หกสิบเก้าทับสอง หมู่ที่สี่ ตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูกันว่า ความเป็นอยู่ของพี่น้องชุมชน ตำบลทับน้ำนั้นมีความเป็นอยู่ หรือความสุขความทุกข์อย่างไร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราขอพาคุณผู้ชม ไปทำความรู้จักกับฮีโร่ของเราในวันนี้กันก่อนได้เลยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมกฤตภพ เฉื่อยฉ่ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อบต.ทับน้ำนะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ในอำเภอบางปะหันนะครับพื้นที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มมีอาณาเขต สิบสองจุดห้าหก ตารางกิโลเมตรนะครับหรือ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ไร่ พี่น้องประชาชน ห้าพัน คนประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ทำไร่บ้างบางส่วนคือไร่มันเทศซึ่งเป็นชื่อเสียงของในพืชเกษตรในพื้นที่เราครับ
ตำบลทับน้ำและตำบลบ้านหมาจะต้องเป็นเมืองมั่งคั่งมั่นคงรุ่งเรืองและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี่คือภารกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำเราพร้อมดูแลและแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนทุกคน
ก็ผมเข้ามาบริหารท้องถิ่นแห่งนี้ตั้งแต่ปี สี่แปด ฉะนั้นวิสัยทัศน์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ย มีวิสัยทัศน์ดังนี้นะครับ ตำบลทับน้ำและตำบลบ้านนามาจะต้องเป็นเมืองมั่งคั่ง มั่นคง รุ่งเรือง อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ อันนี้เราก็มีภารกิจที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์นะครับ เพื่อพัฒนา ท้องถิ่นเราครับ
เราจะหยุดสภาวะโลกร้อนได้หรือไม่ มนุษย์เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ก่อนที่โลกจะเดือดเกินแก้ไข ปัญหาโลกร้อนโดยส่วนใหญ่เกิดมาจากการกระทำของมนุษย์ที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก อันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ นี่จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรคำนึงถึงปัญหานี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้
ด้วยสภาวะปัจจุบันนี้นะครับอุณหภูมิของโลกเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับเกิดภัยแล้ง เกิดภาวะโรคระบาดต่างๆนะครับ
ปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะก็เกิดจากสองภาคส่วนค่ะ คือภาคประชาชน นะคะในการในการที่ประชาชนใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะเป็นในส่วนที่มีการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตประจำวันนั้นนะคะสองสิ่งนี้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะถ้าเราไม่แก้ปัญหา สองสิ่งนี้อย่างจริงจังนะคะมนุษย์เราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
ก็เห็นว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเป็นปัญหา และเป็นปัญหาใหญ่ของ ชาวโลก เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์อย่างอื่นที่มันสร้างมลภาวะหรือมลพิษให้กับอากาศ ทำให้เป็นเรือนกระจก มันก็จะมองเห็นกันได้เลยว่า อากาศในยุคนี้อุณหภูมิมันสูงขึ้นมาก เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ร้อน ไปถึง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศา บางทีก็ถึง สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เราต้องมาร่วมมือ ช่วยกัน ในการที่จะแก้ปัญหาแก้คนเดียว แก้ในกลุ่มเดียวก็ไม่ได้ มันน่าจะทั้งประเทศนะทั้งโลก
ครับตอนนี้โลก โลกของเราเนี่ยคือมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเพราะว่าอย่างอย่างโลกร้อนตอนนี้ทุกวันเนี้ยคือความร้อนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะจากเมื่อก่อนเนี้ย จากเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงมากแล้วพอมันมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเราก็ต้องเราก็มีต้นไม้มาช่วยบรรเทาบรรเทาก็เรียกว่าบรรเทาเบื้องต้นก่อน นั่นแหละครับแล้วก็อย่างวิตกเนี่ยก็คืออย่างเด็กรุ่นหลังนะครับผมก็เป็นห่วงนะเพราะว่า เด็กรุ่นหลังเนี่ยพอถ้าเกิดว่ามันร้อนมากๆเนี่ยมันมันก็จะเกิด วิกฤตอ่ะคือคือคำคำว่าวิกฤตของโลกร้อนเนี่ยมันทีนี้เราก็ต้องช่วยกันกันดูแลแล้วก็ ปกป้องครับประมาณนี้ครับ
อ๋อการการกังวลเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับคือปัจจุบันเนี้ยมันมี เราต้องทำทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าโลกเราเนี่ยมันร้อนเพราะอะไรนะครับร้อนเพราะว่าหนึ่งอุตสาหกรรมเยอะนะครับในภาคว่าจะเป็นภาคครัวเรือน หรือภาคอุตสาหกรรมขององค์กรต่างๆที่สร้างขึ้นมาในในตำบลหรือใน ในเขตของของจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเราเนี่ยนะครับ คือ ที่มันร้อนเพราะว่าการปล่อยก๊าซออกมามาก เกินอัตราของกำหนดที่เขาควบคุมเอาไว้นะครับทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก
ก็ปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นผลกระทบของโลกร้อนนะคะว่ามันทำให้ มีผลกระทบกับมนุษย์มากมายนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบตัวอย่างหลักๆเลยก็คือในเรื่องของอากาศทุกวันนี้ก็อากาศร้อนนะคะเราสัมผัสกันได้ทุกคนว่าทุกวันนี้โลกร้อนขึ้นนะคะด้วยปัจจัยต่างๆที่สะสมมานานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็เทคโนโลยีในสมัยปัจจุบันก็ ทั้งอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มีส่วนที่จะมีผลต่อ ผลกระทบต่อโลกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนะคะ
ลูกลูกที่ไปทำงานในต่างจังหวัดบอกว่าในที่ประชุมกล่าวถึงภาวะโลกร้อน อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพิ่มขึ้นไปเนี่ย จะส่งผลต่อน้ำแข็งที่ขั้วโลก จะละลายแล้วก็กลายเป็นน้ำ ไหลลงมาเป็นจำนวนมหาศาล
เรื่องนี้ต้องทุกคนต้องให้ความสำคัญนะ ทุกคนเลยผมพูดว่าทุกคนในการที่เราไม่ช่วยกันเนี่ยวันหน้าเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ แม้กระทั่งวันนี้ที่ทางรัฐบาลเองไปทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมาโดยโดยทั่วโลกเนี่ยเขาเขาตระหนักถึงเรื่องนี้อยู่เรื่องการเรือนกระจก เรื่องโลกร้อน นั้นถ้าพวกเราไม่ทำนะวันนี้ มันมีวิธีทำเยอะนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะ เรื่องการปลูกป่ามีหลายสาขามากเลยนะที่เราจะช่วยกัน สภาวะเนี่ยผมเชื่ออย่างนี้เช่นปีที่แล้วนี่ค่ะ อุณหภูมิสี่สิบองศามันไม่น่าเป็นไปได้นะ มันเกิดขึ้นแล้วจริงด้วย นะครับฉะนั้นถ้าพวกเราไม่ตระหนักพวกเราไม่กระตุ้นพวกเราไม่ ไม่ไม่จริงจังกับเรื่องพวกนี้นะครับที่จะลดก๊าซเรือนกระจกคือไม่ปล่อยคาร์บอนออกไป ในอากาศทั้งหมดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุของโลกร้อน แล้วพวกเราเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบาก นะครับถ้าไม่ช่วยกันสร้าง ทั้งทรัพยากรต่างๆในการผลิตอาหารนู่นนี่มันจะยาก การดำรงชีวิตจะยากขึ้น นั่นก็ฝากฝากพวกเราว่าหรือพี่น้องประชาชนทั้งทั้งเราทั้งโลกนะ ช่วยกันนะครับอย่าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปลดการเผา ลดการใช้พลังงานซึ่งซึ่งมันเป็นมลภาวะ ภาคอุตสาหกรรมมาปล่อยควันพิษออกมาอย่างเงี้ย ลดได้เรื่องพวกนี้ลดได้เพื่อให้ไม่เกิดภาวะโลกร้อนแล้วก็ช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้อง เป็นเรื่อง support ว่า คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันอยู่เนี่ยจะเอาอะไรไปเก็บกักมันจะเอาอะไรไปดูดมันเข้ามาเก็บไว้ แล้วก็สร้าง ออกซิเจนขึ้นมานะครับในในบ้านเราครับ
อบต.ทับน้ำได้จัดทำโครงการสร้างเมืองสีเขียวเพื่อพื้นที่ตำบลทับน้ำตำบลบ้านม้าให้เป็นเมืองสีเขียวของต้นไม้พร้อมมุ่งสู่การเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบคาร์บอนต่ำและได้กำหนดเป้าหมายให้มีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ตำบลทับน้ำและตำบลบ้านม้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้นภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปัจจุบันได้ดำเนินโครงการมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีต่อเนื่องซึ่งมีต้นไม้ในพื้นที่มากกว่า เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง ต้นพร้อมทั้งได้ดำเนินโครงการ Low Carbon City หรือกิจกรรมคาร์บอนเครดิตเพื่อการซื้อขายคาร์บอนเครดิตโดยประชาชนมีส่วนร่วมอีกด้วยนะครับ
ก็เรียนแบบนี้นะครับ เรื่อง เมืองสีเขียว ผมนั่งที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว ผมก็พยายามทำที่นี่เดิมทีเนี่ยเป็นที่พื้นที่แห้งแล้ง หน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำเลย มีแต่ความแห้งแล้งกันดารหน้าน้ำน้ำท่วมนะซึ่งเป็นปัญหาซึ่งซ้ำซากมาก ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ นโยบายที่เราจะนำมาสู่พัฒนาท้องถิ่นเนี่ย มันควรจะต้องมีอะไร มีน้ำ ผมเริ่มมาจากน้ำก่อนนะครับ เราบริหารจัดการน้ำจนมาถึงวันนี้มันมั่นคงสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ เมื่อปีประมาณ ห้าแปด เพราะเราจะแก้ปัญหาความร่ม ความแห้งแล้งนะครับ ให้เกิดความร่มเย็นให้ได้ เมื่อมีน้ำต้นไม้ก็ต้องอาศัยน้ำ นั้นคำว่าเมืองสีเขียวผมเนี่ยผมทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ วันนี้มันเกิดผมผลเป็นรูปธรรม เรามีต้นไม้อยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง ต้น ต้นไม้ซึ่งอายุที่เราปลูกใหม่นะ อายุมันก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้นะวันนี้เรื่องเมืองสีเขียว เรื่องเราสร้างความร่มเย็น อากาศที่นี่นะจะบริสุทธิ์กว่าที่อื่นๆนะครับ เรามีความร่มเย็น เรามีความร่มรื่น ป่าไม้ก็คือป่าไม้ต้น ต้นไม้ต้นเนี่ยเป็นป่าไม้ ไม่ได้ นะครับ วันนี้เรามีต้นไม้เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม ต้น เป้าหมายเราภายในปี เจ็ดสอง แผนที่เราทำโครงการคือจะเราจะต้องปลูกต้นไม้ทั้งหมด แสนห้าหมื่น ต้น ภายในปี เจ็ดสอง นะครับ ซึ่งเมืองสีเขียวเนี่ย เราเชื่ออย่างนี้นะ และเราก็ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยวิสัยทัศน์ในการพัฒนา อบต.เนี่ย เรื่องโลกร้อน อันนี้เราเราเรียนรู้มานานแล้ว ว่า ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาในการปลูกป่าหรือรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยในอนาคตเราเจอปัญหาโลกร้อนแน่ซึ่งมันมาถึงจริง มาถึงเร็วกว่าปกติวันนี้เราได้รับ ความร้อน สี่สิบ องศามันไม่น่าเชื่อนะมันมาเร็วกว่าปกตินั้นพื้นที่เราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าข้างนอก นะเรากล้ายืนยันได้นะได้ว่าพื้นที่ต่อทับน้ำเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าข้างนอกอันนี้ความแห้งแล้งเราหมดไปแล้ว ตอนนี้เราก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเรามีความร่มรื่นแล้วครับ
ก็ในส่วนของตรงนี้หนึ่งเลยเนี่ยผมเนี่ย เป็นรองนายกด้วยแล้วผมก็นำพาพี่น้องประชาชนผมเนี่ยปลูกต้นไม้ด้วย ผมเนี่ยก็มีแปลงทดลองที่ผมนำพาปลูกเป็นตัวอย่างอยู่สี่ไร่ปลูกต้นไม้ไปประมาณ สี่ห้าร้อย ต้นแรกๆทุกคนก็ยังไม่ไม่ไม่เห็น พอผมทำได้ประมาณ สี่ห้า ปีหลังจากนั้นมาก็มีประชาชนเริ่มทำตาม พอเห็นเห็นความสำคัญเห็นความร่มรื่น เห็นเห็นประโยชน์ของของการปลูกป่านะครับพี่น้องประชาชนก็จะเริ่มตามมา หลังๆมานี้ก็มีพี่น้องประชาชนทำตาม หลายหลายไร่หลายราย
ค่ะก็สนับสนุนนโยบายก็คือ ในเรื่องการทำวิจัยนะคะเกี่ยวกับการสร้างเมืองสีเขียวนะคะเกี่ยวกับการลดคาร์บอนเครดิตนะคะเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะ โลกร้อนค่ะ
ผมก็จะชักชวนชาวบ้านนะครับชักชวนชักชวนกันมาเกี่ยวกับปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ของตัวเอง แม้จะมีที่เพียงเล็กน้อยไร่สองไร่เราก็สามารถแบ่งในการจัดโซนของที่อยู่อาศัยพร้อมกับปลูกต้นไม้ได้ในครัวเรือนเพื่อช่วย ช่วยอีกเรียกว่าอีกแรงหนึ่งนะครับเกี่ยวกับในการภาวะโลกร้อนของเราครับผม
ครับเริ่มจากเมืองสีเขียวนะครับเดิมทีนั้นก็ไม่ได้ที่จะมา ยึดติดยึดโยงกับป่าไม้เพียงอย่างเดียวนะครับก็จะเริ่มจากพื้นฐานในชีวิตก็คือเรื่องของการสร้างอาหารกินเองปลูกผัก ดูแลครอบครัวโดยโดยการสร้างอาหารกินเองอันนั้นก็เป็นเมืองสีเขียวอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทำควบคู่กันมาก็คือเรื่องของการปลูกป่า นะครับเพราะว่าป่านี้ ในพื้นที่อบต.ทับน้ำเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีป่ามีแต่ความแห้งแล้งมีแต่ความร้อน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องให้ความสำคัญเนื่องจากเขตพื้นที่ของอปท.เป็นเมืองท่องเที่ยวจึงต้องดูแลรักษาส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความสมดุลและสอดคล้องกับระบบนิเวศอย่างยั่งยืนและพัฒนาไปสู่เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City เหมาะสมกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวน่าอยู่อย่างยั่งยืนประทับใจทั้งนี้เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลักสำคัญ
โครงการนี้โดยภาพรวมภาคประชาชนที่เขามีพื้นที่นะเสียงตอบรับเนี่ยเดี๋ยวเราทำไปแล้วผมเนี่ยเป็นคนนำเลย เป็นคนทำก่อนผมใช้พื้นดินผมเนี่ยประมาณสามสิบไร่ ตอนแรกเป็นนาผมปลูกป่าหมดเลย เนี่ยมีให้เห็นอยู่แล้วคนอื่นๆก็ตามตามตามฉะนั้นการสร้างการรับรู้ภาคชนหรือเขาจะเห็นดีเห็นงามกับเราเนี่ยนะ ต้องใช้เวลา ผมเคยพูดกับ กับคนที่มีที่ดินเนี่ย พยายามพาเขาไปดูในไร่เราในป่าเราเขามีพื้นที่อยู่เดี๋ยววันนี้ท่านจะได้บอกมีพื้นที่อยู่สิบสอง สิบสองไร่ พูดมาสามปีนะกว่าเขาจะลงมือ นั้นแต่เขาก็ลงมือแต่วันนี้เขาก็มีต้นไม้เป็นพันต้น
แรกๆเลยเนี่ยปีแรกๆประชาชนก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่เพราะยังไม่เห็นความสำคัญของโลกร้อนนะครับโดยพอปีหลังๆมาเนี่ยอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นทำให้ประชาชนเล็งเห็นเรื่องความสำคัญของต้นไม้และประโยชน์ที่ได้รับจากการปลูกต้นไม้นะครับในเรื่องของภัยแล้งในเรื่องของลดอุณหภูมินะครับในเรื่องของ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่เกิดจากการปลูกนะครับปลูกต้นไม้นะครับก็จะช่วยช่วยให้ประชาชนเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็ร่วมมือมากขึ้นครับ
ชาวบ้านก็มีความยินดีนะคะกับโครงการที่ทาง นโยบายของผู้บริหารของเราได้มีการ แนวคิด หรือมีวิสัยทัศน์นะคะในตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งเรื่องการเพิ่มเพิ่มเมืองสีเขียวหรือแม้กระทั่งลดภาวะ ก๊าซเรือนกระจกนะคะการขายคาร์บอนเครดิตนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านมีความยินดีเพราะว่าเป็นผลพลอยได้ของชาวบ้านที่ได้ปลูกต้นไม้แล้วจะได้มีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในการขายคาร์บอนเครดิต
คือถือว่าประสบความสำเร็จครับเพราะว่าคนคนพอรู้พอรู้พอเห็น อย่างชายถนนตามตามชายถนนตามหมู่บ้านเราเนี่ยตอนนี้ต้นไม้เต็มเลยจากเมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เลยนั่นแหละคนก็มองเห็นว่าโอ้โหพอปลูกแล้วมันมีความร่มรื่นในหมู่บ้าน
ทางอบต.ก็มีการแจกกล้าไม้เนี่ยรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนเนี่ยปลูกต้นไม้อย่างน้อยหนึ่งคนหนึ่งต้นนะคะเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนนะคะก็ อย่างน้อยก็หนึ่งต้นเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตออกซิเจนนะคะก็ทำให้ให้โลกเราเนี่ยลดความร้อนได้เพราะว่า อย่างที่เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็สัมผัสได้ถึงความเย็นที่ต้นไม้เขาแผ่ออกมาให้เราเพราะนั้นถ้าหนึ่งคนหนึ่งต้นหลายๆคนก็หลายๆต้นก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยสามารถที่จะ ลดโลกร้อนได้นะคะ
โหดีมากเลยคืออบตระยะหลังเนี่ยเขามาทำโครงการ อะไรบ้านเมืองสีเขียวปลูกต้นหมากรากไม้เนี่ยคือ ผมเองก็เห็นด้วยกับทางอบตเขาเลยก็ ก็ เข้าร่วมกับโครงการทั้งทางอบตก็ได้ผลดีครับคือเราปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยนอกจากได้ความร่มรื่นของบรรยากาศบ้านเราแล้วยังตอนหลังเนี่ยเขายังมี การมาขายคาร์บอนเครดิตด้วยก็ก็ยิ่งได้รับผลประโยชน์ดีขึ้น
ท่านนายก เป็นผู้นำ อาตมาก็มีแนวคิดว่าเออไอ้ศิษย์คนนี้ ทำดี มีแนวคิดอะไรต่างๆที่ว่า จะฉีกออกมาจากรูปแบบดั้งเดิม
คือคนทับน้ำคนบ้านหมาต้องขอบคุณนายกอย่างมากเพราะว่า คือได้นายกที่ดีครับเพราะว่าถ้าว่า ท่านนายกเป็นผู้นำที่ถือว่านายกเป็นคนที่สุดยอดครับ
ก็ฝากขอบพระคุณท่านนายกนะครับท่าน เป็นผู้ริเริ่มนะครับริเริ่มเดิมที เมื่อก่อนในหกปีที่แล้วพื้นที่แห่งนี้ไม่มีขนาดนี้นะครับต้นไม้ก็ไม่ลำลืนลำลืนขนาดนี้
จริงๆก็ต้องฝากถึงเลยเพราะท่านนายกคนนี้ท่านมีวิสัยทัศน์ดีมาก เกี่ยวกับเรื่องการ บริหารจัดการในสิ่งต่างๆเนี่ยนะท่านท่านมีวิสัยทัศน์ดีมากเลย ต้องขอบคุณท่านนายกเลยเพราะ ตั้งแต่ท่านเข้ามาก็เป็นระยะเวลาตกยี่สิบปีแล้วมั้งคือก็ท่านบริหารงานได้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 ดีมากครับ
ก็ท่านนายกอบตนะคะก็ส่งเสริมนะคะในเรื่องของนอกจากคาร์บอนเครดิตและ ในของส่วนอบตทับน้ำเนี่ยยังส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรอีกด้วยนะคะในเรื่องของน้ำนะเป็นที่รู้กันว่า ท่านเนี่ย รณรงค์เรื่องของน้ำอะค่ะว่า ประชาชนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะคะท่านก็จะเขาเรียกอะไรอะสนับสนุนงบประมาณในส่วนของการที่จะบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรเนี่ยมีน้ำเพื่อที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ประกอบอาชีพเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของทับน้ำเนี่ยจะเป็นเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่ค่ะ
เรื่องของนายกนะครับ ท่านเดินทางมา มาหลายปีนะครับตั้งแต่ที่นี่ มีปัญหาเรื่องน้ำไม่พอใช้ในช่วงหน้าแล้งและก็ หน้าน้ำน้ำท่วมนะครับท่านบริหารจัดการเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าแล้งมีน้ำใช้หน้าน้ำน้ำไม่ท่วมพอจบเรื่องน้ำแล้วก็มาเรื่องของคุณภาพชีวิตประชาชนมาชวนพี่น้องปลูกป่านะครับซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่เป็นลำดับขึ้นมาขึ้นมาจากการสร้างน้ำการสร้างอาหารกินเองการสร้างป่าสุดท้ายมาขายคาร์บอนนะครับมันเป็น ขั้นเป็นตอนของมันโดยอัตโนมัตินะครับท่านนายกท่านได้ปลุกจิตสำนึกให้กับคนที่นี่ในการสร้างป่าให้กับชุมชนนะครับมาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับท่านนายกกิตภพเฉยเฉยฉ่ำเนี่ยท่านเป็นคนเก่งครับเอ่อได้นำ ความรู้ใหม่ๆเข้ามาในชุมชนเราอยู่ตลอดเวลาท่านเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนานำสิ่งดีๆเข้ามาในหมู่บ้านเราตลอดครับ
ครับวันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณทาง สมาคม องค์การบริหาร ส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับ โดยท่านประธานก็ได้ เข้ามา ให้ทีมงานมาและให้ผมได้เผยแพร่ องค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เราได้บริหารจัดการท้องถิ่นมา ผมก็อยากเรามาทำเรามามุ่งเน้นนะครับ นโยบายที่อบต.ทับน้ำได้ทำลงไปเนี่ยคือการสร้างเมืองสีเขียว แหล่งผลิตอาหารปลอดภัยส่งเสริมการท่องเที่ยวแนวทางที่จะนำพาพี่น้องไปในอนาคต ฉะนั้นประชาชนที่เคารพครับผมก็อยากให้ ทุกท่านนะครับบูรณาการร่วมกัน นะครับสร้างบ้านเราอบต.ทับน้ำเนี่ย ให้เป็นเมืองสีเขียวให้ได้เราจะมี เราจะร่วมกันใช้ชีวิตที่มันมั่นคงยั่งยืนบนพื้นฐานแห่งความสุข นะครับสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ บรรยากาศที่ดีพี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันนะครับตามวิสัยทัศน์ที่ทางอบต.ทับน้ำได้กำหนดไว้ตำบลทับน้ำและตำบลบ้านมา จะต้องเป็นเมืองมั่งคั่งมั่นคงรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับคนละไม้คนละมือครับพี่น้องครับบ้านของเราครับ
ทำทันทีไม่รอรีให้เร็วไว หัวใจ ของพี่น้องต้องมาก่อน หน้าที่อบต.ใครขอก็ต้องมา รับมือแก้ปัญหาทั้งตำบล อบต. เทคแค่คุณ เราจะอยู่เคียงข้างคุณ คอยดูแลใกล้ๆคุณทุกผ่อนคลาย อบต.จะรับฟัง สิ่งต้องการจากหัวใจคุณความเดือดร้อนที่เกิดกับคุณต้องจางหาย ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังน้อยไป ที่หัวใจจะ take care อบต.พร้อมดูแลแค่บอกมา เราจะไป